สวัสดีครับ มโนกนคกครับ เดี๋ยว มีเรื่องมาเล่านิดนึงเรื่อง สภาวะผู้นำนะเมื่อวานก็ ดูคุณประยุทธ์น่ะเขา ออกมา ตอบคำถาม เรื่องอภิปรายไม่ไว้วางใจนะ ถามวัวตอบควายครับ ผมก็ฟังแล้วผมปวดหัวแหละพูดวนไปวนมาเวียนไปเวียนมาเนี่ยแล้วก็นู่นนะไปแซะคนนู้นแซะคนนี้อะไรประมาณนี้นะก็ไม่ได้ว่านะเขาเรียกว่าสภาวะผู้นำนะฮะก็คิดเองอะไรกันเหมือนผู้หญิงหมดประจำเดือนน่ะ พอกันที8 ปี กับความมืด8ด้านนะฮะก็ดูวันนี้เดี๋ยวเขาจะโหวตแล้ววันนี้ยังไงเดี๋ยวก็รู้นะว่าอะไรเป็นอะไรนะ เพราะว่า เขาอภิปรายมาแต่ละเรื่องนี่มันไม่ใช่แหละใครเขียนโพยให้ก็ไม่รู้นะอย่างโอ้ รถไฟไทยจีนนี่ทำใกล้สำเร็จแล้วยุทธศาสตร์ชาติโครงสร้างพื้นฐานนู่นนี่นั่น โห อะไร มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนประมาณนั้น ยั่งยืนมั่งคั่งอะไรประมาณนี้นะ จะทำเสร็จแล้วนโยบายต่างๆนู่นนี่นั่นบาบาว่ามัน แต่จริงๆแล้วจะบอกให้เพื่อน อย่างรถไฟไทยจีนเนี่ย ทำได้แค่ 4.6% เองนะงบประมาณมหาศาลเป็นหมื่นๆล้านเนี่ยแล้วก็ งบทั้งหมดนะโครงสร้างขั้นพื้นฐานเนี่ย 5.8 ล้านล้านครับ 5.8 ล้านล้านยังทำไม่ถึงไหนเลยเขาอ้างว่าเสร็จได้ไงนี่ค้างติ่งอยู่เยอะแยะจะบอกให้ผมขี้เกียจขุด เพราะว่าเล่าไปหลายครั้งแล้วเยอะแล้วเอาง่ายว่าโม้ครับ ไม่มีอะไรสำเร็จเลยครับมีแต่ผานงบแล้วก็กู้มากู้มาโปะนี่กู้แล้วกู้อีกนะฮะ การที่บอกว่าการเดินทางอย่างมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเนี่ยผม ไม่ใช่ฮะโกหกแน่นอนครับ แล้วก็สสทุกคนนะอภิปรายดีมากเลยฮะอภิปรายดีมากเลยเนี่ยอย่างสสโรมนะขออนุญาตเอ่ยนามนะ ก้าวไกลเนี่ยอภิปรายดีมากข้อมูลแน่นสุดๆนะ การใช้งบประมาณนู่นนี่นั่นน่ะ รอดูใครจะมารับผิดชอบมาภาษีประชาชนที่เสียไปนะกับการ ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำนู่นนี่นะโอ้เขาอภิปรายดีฮะผมไปย้อนดูได้นะมีเทปนะแล้วก็อย่างที่เล่าอ่ะสภาวะผู้นำของคุณประยุทธ์นี่ใช้ไม่ได้ฮะ เทียบกับอาจารย์ชัชชาติผมเนี่ยโอ้โห คนละเหวกับนรกเลยฮะนรกกับสวรรค์เลยฮะอาจารย์ชัชชาติบอกว่า ไม่ต้องด่าใครไม่ต้องโทษใครไม่ต้องโทษ ผู้ว่าคนเก่าไม่ต้องโทษนู่นโทษนี่โทษผม เพราะตอนนี้ผมเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดผมรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว 100% ผมก็จะทำงานเพื่อประชาชนน้ำท่วมนะน้ำมันท่วมหลายวันละวันสองวันเนี่ย แต่มันระบายเร็วนะระบายเร็วมากเลยแบบดีขึ้นผิดหูผิดตาเลยนะทั้งที่ฝนตกหนักนะตกโหเกือบ200มิลลิเมตรนะ180มิลลิเมตรอะไรเงี้ยตกหนักฮะแล้วน้ำสุขุมวิทอะไรนี่เต็มไปหมดละแต่มันก็ลด ใช้เวลาหน่อยประมาณครึ่งวันอะไรก็ลด ดีกว่าเดิมเยอะฮะ นะครับแล้วอาจารย์เนี่ยไม่เคยโทษใครชัชชาติเนี่ย ผมรับผิดชอบคนเดียวทำงาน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  ยิ่งอาจารย์ทำงาน มากเท่าไหร่ มันยิ่งทำให้คนอื่นดูแย่แย่ลงแย่ลงแย่ลงเท่านั้นนะฮะ บอกให้ แล้วเนี่ย แล้วตอนนี้แกก็ จะขอกำลังจาก หน่วยงานรัฐส่วนอื่นนะแล้วตอนนี้รู้สึกว่าคุณประยุทธ์อนุมัติให้ทหารลงมาช่วย ขอแจมหน่อยแจมหน่อย <laughs> เอาทหารมาช่วยขนคนนู่นนี่นั่นเพราะว่าอาจารย์ ชัชชาติท่านก็ให้เทศกิจหลังจากที่เคยเป็นคู่อริกับแม่ค้านะไปจับแม่ของแม่ค้าตอนนี้เป็นฮีโร่ละมาช่วยแม่ค้ามาช่วยประชาชนนะช่วยขนคนระบายคนนู่นนี่นั่นนะฮะช่วยอำนวยจราจรนี่เทศกิจนะแล้วก็ ทุกเขตนะ50เขตเนี่ยผอ.ก็ขยันทุกเขตเลยปกติเคยเห็นไหมถามตรงๆ ผมอยู่ กรุงเทพเนี่ยเคยเห็นหัวผอ.เขตไหมไม่เคยผมอยู่เขตประเวศไม่เคยแต่ตอนนี้ผอ.เขตทุกเขตครับลงพื้นที่หมดเลย คือผู้นำดีไงท่านชัชชาติทำให้เป็นตัวอย่างไง เพราะฉะนั้น ผู้นำดีคนตามก็ต้องดีตามใช่ไหมเอ้ยให้แต่ผู้ว่าทำแล้วผอ.แม่งนั่งในห้องแอร์เหรอ นั่งกระดิกนิ้ว อยู่ห้องแอร์เหรอไม่ใช่มันก็ต้องลงพื้นที่ตอนนี้ครับ ทั้งผอ.เขตทั้งสก.ในพื้นที่นะโหลงพื้นที่กันขวักไขว่เลยประมาณว่ามีไลฟ์สดไลฟ์สดแข่งอาจารย์ชัชชาติใช้ได้ฮะชื่นชมเอาง่ายคุณทำอะไรทำเลยฮะทำแล้วให้ประชาชนรู้ไงว่าเฮ้ยกูทำตรงนี้ตรงนี้ ถ้าไม่ไลฟ์สดเราก็ไม่รู้ว่าทำอะไรอยู่มึงจะมาโม้เย็ดเป็ดไอ้เหี้ยมึงมาสร้างภาพแบบ ให้ลูกน้องถ่ายรูปส่งๆแล้วก็ไปโปรโมท ในเฟซในอะไรของเขตนี่มันไม่ใช่ฮะมันต้องลงไปเองอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถูกต้อง อาจารย์ชัชชาติมาถูกทางแล้วก็ทำถูกเป็นผู้นำที่ทำให้พูดตามนี่ทำตามไง ก็อย่างที่บอกอ่ะ แม่ปูนะ กับลูกปูอ่ะแม่ปูเดินยังไงลูกปูต้องเดินอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยผมชื่นชมฮะเป็นไอดอลของผมเลยอาจารย์ชัชชาติเนี่ยใครด่าอาจารย์ชัชชาตินะผมด่ากลับนะครับแล้วผมสาปแช่งด้วยแม่งให้มึงไปตายเลยถ้าไม่ตายแม่งก็ไปหายาแดกโรงพยาบาลบ้าโรงพยาบาลโรคจิตเนี่ยโรคอิจฉาตาร้อนนะว่านะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้มึงก็ผูกคอตายเลยมึงตายไปเลยถ้ามึงอิจฉาท่านมากนะหาว่าไอ้เหี้ยไอ้ไม่อยากเอ่ยชื่อมันนะไอ้เหี้ยไอ้สีสาเหตุอ่ะไอ้สีหาเหตุอ่ะมันบอกว่า วันวันมัวแต่ไลฟ์อยู่นั่นน่ะทำอะไรบ้างอ่ะมีแต่ไลฟ์ไลฟ์ ไอ้พ่อมึงตายห่าแม่งไลฟ์สดน่ะดีเขาไลฟ์เขาดูว่าทำอะไรอยู่มึงเห็นไหมน่ะขยะเต็มเนี่ยเพราะอะไร เพราะประชาชนทิ้งขยะใช่ไหมมันก็ต้องให้คนรู้ว่าเอ้ยอย่าทิ้งขยะเว้ยมันอุดตัน เพราะขยะน้ำไม่ไหลเพราะขยะเนี่ยมันเห็นจัดๆแล้วท่านไปไหนมันเห็นในเห็นสิ่งที่ไม่เป็นธรรมเห็นสิ่งที่บกพร่องเห็นสิ่งที่ไม่ดีอ่ะท่านก็แก้ไขทันทีเลย เห็นปุ๊บพรุ่งนี้แก้ละไม่ใช่เห็นปุ๊บแมงบาบาบาแมงมีแต่ขี้โม้เย็ดเป็ดเหมือนสมัยเก่านะสมัยเดิมนะ บอกให้ทำดีต้องชมว่าอย่างมึงเนี่ยนะไอ้ ศรีสาเหตุนะกูว่ามึงไม่นานหรอกแม่งติดคุกตอนนี้ ท่านเสรีก็ฟ้องแล้วเนี่ยอาจารย์ทนายนันทชัยฟ้องมาแล้วเนี่ยศาลประทับรับฟ้องเนี่ย มึงระวังตัวมึงนั่นมึงติดคุกแน่นอนละมึงอ่ะบอกให้ปากดีๆเงี้ยนะ แม่งมาด่าอาจารย์ชัชชาติของกูฮะ ก็ ไม่อยากพูดคำหยาบนะอย่าเลียนแบบแล้วกันนะเด็กๆนะ ก็เอาง่ายว่า ผมอยู่ข้างอาจารย์ชัชชาติแล้วก็คนทำงานนะต้องมีที่เดินนะแล้วก็ เป็นการเดินที่สง่างาม นะครับแล้วก็อย่างเมื่อคืนก่อนเนี่ยมีคนนะสั่งพิซซ่ามาให้ท่านนะ พิซซ่ามาให้อาจารย์นะดึกเลยนะท่านก็ โอ้แจกเลยแจกผู้คนแจกนักข่าวแล้วพิซซ่ากินกินก็กินขอเนี่ยกิน น่ารักมากเราไม่ได้กินคนเดียวนะกินทั้งทีมแบบโอ้หลายถาดนะ 4-5 ถาดมั้งพิซซ่าแล้วก็ขอบคุณนะครับ ที่ สนับสนุนอาจารย์ชัชชาติของผมนะ ผมก็ชื่นชมแกมากเดี๋ยวสักวันนึงจะไปดักเจอท่านอยู่แต่ต้องตื่นเช้าไงตี 5 ตี 4เราก็มีภาระแล้วท่านก็ไม่บอกนะจะไปไหนนะบางที ไปไม่ไปที่เดิมไงเดี๋ยวไปที่นู่นที่นี่ที่นั่นเนี่ยก็ว่าไปก็ ให้กำลังใจอาจารย์ชัชชาติกับทีมงานนะกับรองผู้ว่า ทุกท่านนะเพราะว่าท่านเลือกคนทำงานดีมากท่าน ก็อย่างดีนะแบบอิสระไงท่านเลือกใครมาได้แต่ถ้าท่านสังกัดพรรคการเมืองเนี่ย พรรคการเมืองจะเลือกมาให้คนนู้นคนนี้แต่ตอนนี้ท่านอิสระท่านเลือกเองคนของกูกูรับผิดชอบเอง ชัดเจนครับ ออกบ้านใส่มัดเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับคิดดีทำดีครับมโนกนขกครับอย่าลืมคอมเมนต์ครับทีมอาจารย์ชัชชาติครับสวัสดีครับ